สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นำแนวทางลาวพัฒนานะคะ มาฝากเพื่อนบ้านเด้อจ้า เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเรานี่เองนะจ๊ะ แอดหนุ่มเหนือ หนุ่มเหนือวันนี้เด่น 4 กับ 5 ชุดวิน 491 35 41 43 49 51 53 59 เน้น 49 53 นะจ๊ะ อาจารย์โชค เด่น 8 กับ 7 82 86 84 74 72 76 ชุด 3 ตัว 876 842 อาจารย์โชคนี่ก็เข้าดีอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นหลุดเด้อพี่น้อง ใต้ฟ้า แอดใต้ฟ้า วิ่งรูด 7 76 79 เน้น 79 ค่ะ วิ่งรูด 7 เด้อจ้ะ แอดใต้ฟ้า แอดใต้ฟ้าเลขลาวเพิ่นก็เข้าแน่ หลุดแน่เด้อจ้ะ แอดทะเลใจ 40 41 51 91 50 45 49 95 แอดทะเลใจนี่เพิ่นก็เข้าดีอยู่เด้อจ้ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าอยู่ 95 แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะ เลขสามโตเพิ่น แอดนิรุต รูด 5 จวด 50 53 56 58 เน้นเน้น 97 98 แอดนิรุตเด้อจ้า แอดนิรุตหวยลาวเพิ่นก็เข้าดีอยู่จ้ะ แอดกุ้งพารวย 62 63 64 69 55 รูด 6 ค่ะ เพิ่นก็สิมีเลขสามโตนำเด้อจ้า แอดกุ้งพารวยนี่เพิ่นก็เข้าดีอยู่จ้ะ หวยไทยเพิ่นก็เข้าดีอยู่ เลขสามโตเพิ่นก็มีหลายโตอยู่ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้าเด้อ แอดกาญจนาดิษฐ์ รูด 6 เด่น 6 65 51 11 66 651 161 65 16 เน้น 61 แอดกาญจนาดิษฐ์นี่เพิ่นเข้าดีอยู่เด้อจ้ะ งวดที่แล้วก็เข้า แอดฟินิกซ์ รูด 9 91 92 93 เน้น 91 891 แอดฟินิกซ์ หรือว่าแอดสวนแตงจ้ะ ผู้เฒ่าเมืองอุบลรูด 8 ชุดวิน 0187 ชุดสองตัว 01 87 16 28 ชุดสามตัวกับแคปหน้าจอเอาเด้อจ้า แอดสายฟ้า รูด 8 เด่น 8 18 14 15 28 24 25 84 85 เน้นที่ 18 28 84 แอดดาสายรูด เน้น 6 รอง 0 90 94 64 60 40 640 แอดดานี่เข้าดูอยู่จ้ะ เข้าติดกันสองงวด งวดที่แล้วนี่หลุดเด้อจ้ะ เฉียดไปแต้มหนึ่ง น้าอ้วน น้าอ้วนเด่น 3 กับ 4 39 38 37 36 40 49 48 47 งวดที่แล้วก็เข้าเด้อจ้า น้าอ้วนเข้า 59 งวดที่แล้ว เลขล่าง แอดกรใบฟ้า แอดกรกาฬสินธุ์ รูด 3 วิ่ง 3 31 32 34 35 36 แอดกรนี่หวยลาวเพิ่นแม่นอยู่เด้อจ้ะ บ่ค่อยหลุดปานใดจ้า